สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เจสซี่จะมาแชร์สูตร ไก่ทอดห่อใบเตยกันจ้า สูตรทำง่ายและขายได้ด้วย อันดับแรกเราโขลกสามเกลอก่อนเลย เครื่องของสามเกลอก็มีพริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะ โขลกให้ละเอียด พอละเอียดแล้วก็ใส่กระเทียมกับรากผักชีลงไปเลยจ้ะ หลังจากนั้นเราก็โขลกให้ละเอียดเหมือนเดิม นี่ละเอียดประมาณนี้ก็โอเคแล้ว เตรียมไก่เลยจ้า วันนี้ไก่ไร้กระดูกวันนี้ ใช้น่องไก่กับสะโพกไก่พร้อมกัน หลังจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ใครจะเอาหนังก็เอาหนังนะคะ ไม่เอาหนังก็ดึงหนังออกทิ้งได้เลย หลังจากนั้นนำไก่ของเราใส่ในภาชนะ เตรียมหมักได้เลยจ้ะ ด้วย ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ ในมาเลเซียดังมากเลย หลังจากนั้นน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงา หนึ่งช้อนโต๊ะ สามเกลอที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมหมักเลยประมาณ สองชั่วโมง โอเค สองชั่วโมงผ่านไปแล้วมาดูใบเตยกันจ้ะ ใบเตยวันนี้เลือกผิดเลือกเป็นชิ้นเล็กไปหน่อยนึง ถ้าใครเลือกได้ขอเลือกเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ มันจะได้ห่อง่าย แต่แม้จะชิ้นเล็กเราก็มีวิธีห่ออีกชนิดนึง โดยใส่ไก่ของเราลงไป หลังจากนั้นก็ม้วนขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่ หลังจากนั้นตัดออกที่ส่วนเกิน ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบลงไปเลยค่ะ ระหว่างเสียบอย่าลืมใบกับเนื้อของที่เราหมักไว้น่ะ ต้องเสียบพร้อมๆกันนะคะ มันจะได้ไม่หลุด อ่ะ ลองใหม่ ไก่หนึ่งชิ้น ม้วนขึ้นมา ส่วนเกินก็ตัดออก หลังจากนั้นใช้ไม้จิ้มฟัน เสียบลงไปเลยจ้า ไก่กับใบเตยเสียบพร้อมๆกันเลย ตอนทอดจะได้ไม่หลุดออกมา แน่ประมาณนี้ โอเค พร้อมแล้วเรามาลงมือทอดกันเลยจ้า เตรียมน้ำมัน สาม ถ้วยตวง ใช้ไฟกลางหรืออ่อนค่อยๆร้อนน้ำมันมันนะคะ จะตรวจน้ำมันร้อนหรือยังใช้ตะเกียบไม้จิ้มลงไป ถ้าขึ้นเป็นฟองๆแบบนี้ก็แปลว่าเตรียมทอดได้เลยค่ะ ใส่ไก่ใบเตยของเราลงไปเลย ตอนทอดก็ใจเย็นๆนะคะ อย่าใส่ไฟ อย่าใช้ไฟแรงเกิน เดี๋ยวไก่มันจะไหม้ ค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมันออกมานะคะ อย่าให้ไก่ติดกันโอเค ทอดไปสักพักหนึ่งไก่เริ่มกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ นี่ perfect เลยตอนนี้เราก็สะเด็ดน้ำมันได้เลยจ้า เอาขึ้นมาเลย พักให้เย็น พอมันเย็นตัวแล้วเราค่อยแกะไม้จิ้มฟันออก พอมันเซ็ตตัวแล้วไม่ต้องกลัวว่าใบเตยของเราจะคลายออกนะคะ นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จไก่ทอดใบเตย ทำง่ายมากเลย ลองทำตามดูล่ะ อร่อยสุดๆ